วันนี้ก็มีนะครับยันมาอะไรนะ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สองสอง ดี นะครับ ตัวนี้ โฟร์ wheel เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ระบบเกียร์ synchromesh กล้องมาใกล้ๆเนี่ย มาดูใกล้ๆเกียร์นะ นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ synchromesh นะครับ คือเข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้นะครับแต่ภาพสวยๆถอยหลังไปนิดนึงให้เห็นทางรถทั้งคันอ่า นะครับคันนี้นะครับราคาเราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ลูกค้าดูนะครับสภาพยางนะครับ ยางสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ สนใจครับเชิญมาเลือกชมได้ครับ ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะฮะ อยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่งนะครับ อีกเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่เซลเก่งนะครับ สามารถ add ไลน์หรือว่า อะไรวะ อ่าอ่าอ่า Messenger แชทมาก็ได้ครับอะไรอะไรอะไรหรือว่าดูใน TikTok ในใน YouTube อ่าในคลิปเรียวนะครับ มีลงทุกช่องนะครับเดี๋ยวเลือกชมดูได้ครับ อ๋อแค่